สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ ดูองค์แรกนะฮะ เป็นพระนิรันตรายนะครับ พระนิรันตรายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะวัดบวรนิเวศวรวิหาร สองห้าห้าห้านะครับยี่สิบเจ็ดกันยายนพร้อมการ์ด สวยเดิมนะครับมีการ์ดด้วยหนึ่งใบ อยู่ในซีนเดิมๆนะรับประกันความสวยนะครับ เลขโค้ด <coughs> เลขโค้ดหนึ่งห้าสี่สองเก้าสี่นะครับหนึ่งห้าสี่สองเก้าสี่ นะเลขสวย เอาพันสองร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทนะพร้อมการ์ดอันนี้พิเศษมีการ์ดพันสอง พระคำข้าวนะครับปิดทองเร่งลาภนะคำข้าว กล่องเดิมๆเลย นอนกล่อง ทำบุญที่วัดเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปิดทองเร่งลาภนะสวยเดิมนอนกล่อง ด้านหลัง พระคำข้าว ปิดทองเร่งลาภ จริงๆก็ต้องใส่อย่างนี้ป่ะ อืมต้องอย่างนี้นะ เอาพันห้าร้อยบาทนะครับใครไม่ทันรอบที่แล้ว โทรทักมาได้เลยนะให้สิทธิ์สายแรกก่อนให้สิทธิ์คนที่ทักคนแรกก่อนนะครับพันห้าร้อยบาท รูปถ่าย หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ปีห้าเจ็ดนะปีสองห้าห้าเจ็ด เป็นยัน ต่อพิมพ์กรรมการนะครับยันโค้ดยัน ราคารูปถ่ายเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ราคารูปถ่ายแบบเปลือยๆนะหกถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับหกเจ็ดร้อยบาท เจ้าของเลี่ยมเงินมาประมาณ สองพัน บาทนะนี่นะ บานนี้พร้อมเงินเนี่ยเอาพัน หกร้อยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทหลวงปู่เอี่ยม ดูขนาดความใหญ่ก่อนนะครับ เทียบกับสมเด็จ โพย้อยหลวงพ่อกวยนี่คนละเรื่องเลยนะ สองเท่าเลยของสมเด็จนะ เตรียมเงินใหญ่มากนะครับเอาพันหกร้อยบาทหนึ่งพันหกร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองนะครับต้องบอกว่าองค์นี้เป็น ของที่ เสมือนออกจากวัดนะครับแบบนี้เลย มีพร้อมใบคาถานะแล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำอันนี้เจ้าของเขียนเองนะครับนี่พร้อมใบคาถาแบบนี้นะแกะไม่ได้นะเพราะว่าเขาซีล แม็กไว้นะครับแม็กเก็บไว้แบบนี้ ความสวยไม่ต้องพูดถึงไป ดูแกะดูได้เลยนะผมก็ไม่กล้าแกะนะครับเพราะว่า สวยจริงนะครับอยู่ในอยู่ในซีลนะแกะออกมาจะไม่เดิม เดิมๆ ถ้าซองเดิมเนี่ยพระเขาเนี่ยจะเป็นฝ้าขาวเป็นปุยทั้งองค์พระนะสวยมากนะเนื้อ เหมือนเนื้อ เกิดคราบฝุ่นเกาะอะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่นะเป็นที่ตัวองค์พระนะครับเป็น ผงขึ้นมาเองนะเป็นเป็นฝ้าฝ้าอะไรๆ เอาพันหกร้อยนะครับหนึ่งพันหกร้อยบาท พร้อมใบคาถาเดิมๆแม็กติดเย็บแบบนี้เลยพันหกร้อย ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับเนื้อแร่เนื้อดินหรือเนื้อแร่นิยมสุดนะครับเนื้อดินหรือเนื้อแร่นิยมสุด อ่ะช่วงวงพีคๆเนี่ยพระไปเปื่อยมี สองพันห้าร้อย นะครับ นี่เนื้อแร่เป็นเนื้อที่หายากแล้วก็ มีความสวยงดงามนะพิมพ์คมชัดเจน ด้านหลังนะครับ เนื้อแร่เนื้อแร่ เนื้อแร่นะครับเจ้าของเลี่ยมเงินมานะครับ เลี่ยมเงินมาแล้วพร้อมใช้ เนื้อแร่พร้อมเลี่ยมเงินอย่างดีนะครับ เอาพันหกร้อยนะพันหกร้อยพร้อมกรอบเงินอย่างดี ปลัดขิกหลวงพ่อยิดนะรอบที่แล้วใครไม่ได้นะผม ได้มาอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยน ต่อโค้ดนะครับมาตรฐาน ต่อโค้ดกฐินฉลองโบสถ์ สี่เก้านะครับฉลองโบสถ์สี่เก้าหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน รูปหล่อ หกสอง หกสามอะไรสักอย่างเนี่ยเอ๊ะ หกสอง ศูนย์สามอะไรเนี่ยต้องดูเองนะครับ พร้อมเลี่ยมกันน้ำเนี่ยเอาห้าร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองรุ่นกฐินรวมใจนะครับกฐินรวมใจ หลวงปู่ทวดอาจารย์นองกฐินรวมใจ หลวงปู่ทวดจันน้องกฐินร่วมใจ ก็ต้องเป็นงานกฐินแน่นอนนะวัดทรายขาวนะครับ ก็เอาสัก เจ็ดร้อยแล้วกันนะเจ็ดร้อยไวๆเหรียญในหลวงทรงผนวดนะครับในหลวงทรงผนวดเนื้อทองแดงนะสองสี่ เก้าเก้านะครับ ด้านหลังนะเป็น บุรเจดีย์วัดบวรนะครับสองห้าห้าศูนย์ แปดสิบพรรษาห้าธันวา เหรียญบล็อกกระสาบนะครับในหลวง สองห้าห้าศูนย์ เอา หกร้อยแล้วกันหกร้อยบาท ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วไหลแตกนะครับบล็อกไหลแตก หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วบล็อกไหลแตก หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว เอาพันสองร้อยแล้วกันนะครับพันสองร้อย นะผิวไม่ได้เอ่อพระไม่ได้ใช้นะครับมี การเก็บรักษาผิวเปิดบ้างนิดๆหน่อยๆนะเอาพันสองแล้วกัน โดยรวมแล้วสภาพสวยนะครับพันสองร้อย เหรียญในหลวงสามรอบนะด้านหน้าสวยคมชัดมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยเหมือนจะวางไว้ไม่ดีนะเกิดจากความชื้นเลยผม แต่เนื้ออัลปาก้าเนี่ยสามารถที่จะล้างทำความสะอาดได้นะเขียวๆเนี่ย ในหลวงสามรอบด้านหน้าสวยมาก น่าจะเป็นเพราะได้วางไว้แล้ววางเหรียญหงายไว้นะครับและด้านล่างเนี่ยน่าจะ ไม่ได้ซีลนะน่าจะไปวางกับเหรียญอื่นนะทำให้เกิด ความชื้นความเขียวสนิมเขียวขึ้น นะถ้า ไม่มีสนิมเขียวนี่หกเจ็ดร้อยนี่ไวๆเลยนะอันนี้เอาสัก เอาสักสี่ร้อยแล้วกันในหลวงสามรอบสี่ร้อยบาท เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณสองโค้ดนะครับรับเสด็จหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณตอกสองโค้ดหายากนะฮะ สองโค้ดหลวงพ่อคูณหายากมาก เอาเจ็ดร้อยนะครับผิว หิ้งนะเอาเจ็ดร้อยบาทสองโค้ด พระผงสุพรรณนะครับผงสุพรรณ ปีหนึ่งสองหลวงพ่อมุ้ย ผงสุพรรณปีหนึ่งสอง นะ หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกปีสองห้าหนึ่งสองรุ่นสร้างหอสวดมนต์วัดหนองบัวนะครับ ผงสุพรรณพร้อมกล่อง หลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกวัดหนองบัว ผงสุพรรณน่าจะมีมวลสารเก่าของพระกุด้วยนะรุ่นนี้ เอาไปเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท เนื้อเงินนะครับหลวง พ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยานะครับเสริมบารมีเนื้อเงิน หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วเสริมบารมี จังหวัดอยุธยานะครับเลขโค้ดเจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสามเนื้อเงินเอาพันสองร้อยนะครับหนึ่งพันสองร้อย รูปหล่อหลวงปู่แหวนนะครับปีสองหกสร้างบนดบเนื้อนวะนะฮะ หลวงปู่แหวนรูปหล่อเนี่ยเป็นอะไรที่หายากมากนะครับไม่ค่อย ไม่ค่อยมีสร้างนะ เนื้อนวะโลหะ พร้อมกล่องนะนอนกล่อง สร้างบนดบ เนื้อนวะโลหะหลวงปู่แหวนเอาพันสี่ร้อยนะครับพันสี่ร้อยในกลุ่มประมูลก็เกือบสองพันนะ เอาพันสี่พอ บัวเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเหรียญบัวเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลงสวยผิวประหลอด บัวเล็กหลวงพ่อสุดวัดกาหลง สวยมากนะครับสวยมากผิวประหลอด เอาพันหกร้อยนะครับพันหกร้อย พระกลีบบัวนะครับ หลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวนะครับ กลีบบัวหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเนื้อ ตะกั่ว นะเนื้อตะกั่วผสม นะคล้ายๆกับพระหลวงปู่สุขเนี่ยเนื้อคล้ายๆกันเลยยุคสองสี่ บางคนตีเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับตีเป็นหลวงพ่อเดิม แต่จริงๆผม น่าเป็นหลวงหลวงพ่อดิ่งนะครับหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว ตัวยันบังคับ แต่ก็บางคนก็เรียกเป็นกลีบบัวหลวงพ่อเดิมนะ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยสองสี่กว่าแน่นอนแปดร้อยบาท เหรียญพปลนะครับแจกทหารสงครามเวียดนาม ปีหนึ่งศูนย์นี่ ของดีประสบการณ์สูงนะครับแจกทหารไปรบเวียดนามพปล สงครามเวียดนามนะครับสงครามเวียดนาม ผู้ไปรบผู้ไปรบสงครามเวียดนาม ประสบการณ์ดีเยี่ยมนะครับ เอาพันหนึ่งแล้วกันอ่ะนึกไม่ออกละ ดูซื้อมาเยอะราคา จำได้บ้าง <laughs> ไม่ได้บ้าง เหรียญ คุดหยุดกระสุนเนื้อนวะโลหะกระไหล่เงินนะครับเป็นเหรียญที่ทางวัดทำกระไหล่เงินกระไหล่ทองเองนะ เนื้อนวะ จะต่อโค้ด ด้าน ขวามือเราหรือซ้ายมือหลวงพ่อนะครับตรงประมาณหัวเข่านี่นะ ถ้ามีโค้ดนี่คือเนื้อนวะนะครับแต่องค์นี้นะ ทางวัดได้ทำกระไหล่เงินนะเป็นบล็อก วิบูล เป็นบล็อกวิบูลนะครับเป็นบล็อกหายาก หลังคุด เนื้อนวะโลหะนะ เนื้อนวะโลหะกระไหล่เงิน ถ้าล้างกระไหล่นี่คือนวะ แจ๋นะครับ แต่เป็นกระไหล่เนี่ยผมว่าน่าจะทำพิเศษมากกว่าเนื้อนวะธรรมดานะ ต่อโค้ด เอา สองพันห้าร้อย แล้วกันนะ ของหายาก ปกสมเด็จโพย้อยหลวงพ่อกวยนะครับปีสองหนึ่ง โพย้อยหลวงพ่อกวยเนื้อผงน้ำมันปีสองหนึ่ง เอาพันร้อยแล้วกันนะเมื่อก่อนขายได้ถึงพันห้านะครับเอาพันร้อย พระชัยหลังช้างสภาพสวยนะครับสภาพสวย พระชัยหลังช้างสภาพสวยสามเหรียญเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท นี่ซีลเดิมเลย สามเหรียญเจ็ดร้อยบาทนะครับพระชัยหลังช้าง หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสก ใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ